เสนอเมนู
สวัสดีครับ มื้อนี้ครับมื้อนี้เฮามาสิมาเฮ็ดลาบไก่ครับผมลาบไก่กับต้มไก่นะครับ ผมจานโอครับ
ผมจานบีมครับ
จาน้ำครับผม
จานนนท์ครับ
มื้อนี้ก็คือเอาครับผม อยู่ วิถีชีวิตบ้านนอกเฮาครับ
เทคแรกบ่ได้เอาไหม
นี่ครับ
วิถีชีวิตภูมิปัญญาอีสาน ภูมิใจเสนอเมนู
เนื้อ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 
ลาบไก่
ครับผมความรักครับ
ครับผม
โอ้ไปไป ไป
หิวข้าววะเขาจะกินข้าวกับหยังวะ
ไปต่อ ลาบไก่เอ้ยมื้อนี้แหม
ลาบไก่กับต้มไก่ ว่าหูอยู่ว่ากินลาบไก่แล้วเขาจะเอาไก่อยากใส่วะ
กูว่าซั่นไปหาหลักเอาบ่วะ
นี่ไก่เงินไหนนี่วะไปหาหลักเอาเนาะ
กูเห็นเฮือนแม่ใหญ่อันหนึ่งอยู่ อันอยู่แถว ใต้หมู่บ้านไปอยู่บ่ไปลองมึงบ่
เออเราไปเป็นก็ได้เพื่อนเอาอันนั้น
ไป
เราอยู่บ้านบ้องวะ
กูว่าบ่อยู่หรอกอยู่ร้อยแมงหนูแล้ว คำคมความรักครับ
คำคมก็เหมือนสระน้ำ
เป็นไงครับ
เพราะถ้าเธอ อยากดื่มน้ำ เธอก็มาดื่มที่ห้องเราสิ
เอ้ย มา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 เบาดีครับเบาดี
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดจนซักเลย
เบาดีเบาดี เบาดีเบาดี
ดื่มน้ำสิ
เอ้ย หวานเจี๊ยบ
อร่อย
ไปครับมื้อนี้ไปหาจับไก่ครับ
อุ้ยเอาไว้เดี๋ยว
ยายขอไก่หน่อยเด้อ
เออรถ นั่นบ่ให้แล้วไปเร็วๆไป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 
ไปแม่
เอา เกือบขาด เกือบขาดเกือบขาด
เกือบ
มา
เดี๋ยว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 
มันเสียงมึงบ่
มึงว่ามีขุมไตมึงสิพากูลักไก่แม่กูติ
เอา นั่นแม่
ไก่แม่มึงจี
บ่
เถียงกูบ่ค่อย
เอาบ่
มึงพากูลักไก่แม่กูติ
ไปไปสั่นไปเอา
ไปไปเอามาเว้ย
เอา
แม่มึง
เถียงมันมาสั่นเอา โอ้ยแม่งโอ้โหมาก่อนโอ้ย
แม่ง เกือบมันเสียเงินตัวเกือบมันติดคุกตัวมึง
โอ้ นี่ว่าแต่เขาขอแม่มันละเด้มันหันเราเอาเลยอยู่หัน
ขอไก่นะแม่
เอารถละเอารถเอารถ
เออเอาโลด
มีเจ้าตัวมีเจ้าตัวเพื่อน
สอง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 
นี่แก เวลาเดี๋ยวรักกูบ่นี่มันได้ว่า
ใส่ล่ะ มีบ่
ใส่มึงรู้ อุ้ยอันนี้เอา มันเป็นโลอันนี้บ่เนาะเราไปแต่สร้างโลบ่เนาะ
มันแม่กูไปขายผมจะพา
มาหลักไก่เราเว้ย
เขาเตรียมไปยากเดียวว่าเราสิสร้างโลขายเห็น
กูว่าซั่นมั้ง โอ้ยไก่หน่อยพอดี
จงไว้จงไว้จงผลไว้ให้เราเนี่ย เอาตะไคร้เอาตะไคร้จงผลมันไว้
โอ้
เอา ไป
ไป
เนี่ย
มาใกล้แล้ว
ไปแล้ว เกือบขาดพัง ขาตั้งกล้องกับพัง
กล้องเฮีย สถานการณ์จริง
กล้องไอ้เหี้ยเกือบขาด
เมื่อ
อ้าว
เกือบกระขาด
โอ้ย
เกือบมันบ่ได้กิน
คนกระห้าง
มาทำดีมานี่ทำดีครับ ทำดีทำดี
กูได้รางวัลหลายเนาะ
ทำดีทำดี
กูได้รางวัลดูแต่ว่า
อร่อย ทำดีทำดีทำดี มือลักไก่
กูเมื่อย เดี๋ยวกูปอกเองมันจับไก่อยู่ เอาขาต้องไปดู
มือลักไก่มือลักไก่
วิ่งแห้ง ไป
อร่อย
ไปรับไปรับไป
ไปแม่ล่ะ
ไป
ไก่มึงเสียใจ
ไป
มึงไก่มึงเสียอยู่ไส เฮียบอกมึงพากูลักไก่แม่กูเฮ็ดอยู่เถียงกูต่อเด้มึง
เอาแม่มึงยังมากลับมาที่
แม่มึงมาหรอกเพื่อน
เขาก็ค่อยจุงไว้เราจุงขาไว้จังซี่
มันแม่กูสิสั่งโลขายบ่คง
กูว่าอยู่
แล้วเอาเงินจะเอาเงินน่ะว่างไว้
จับไปเลย
เออแล้วเฮาก็เฮ็ดกิน
บัวเขาขอเราอยู่แล้วว่าเอาโลดแล้วว่านั่นคือ
อ๋อ
สิ
แม่นบ่
เขาขอเราว่าเอาโลดแล้วว่า
กูลักไก่แม่กู
ไปกูว่าเฮ็ด YouTube นี่เป็นหยังเหรอวะ
เนาะ
จังง่ายวะ
โอ้ยมีเถียงอย่างดีตัวนี้ เถียงหน่อยค่อยหน้าเพื่อน
นี่แหละของแท้
ครับ
เถียงหน้าหน่อยค่อยได้บ่
เถียงหน่อย
เฮ้ยจานนท์
ครับ ครับแม่นครับผม
แม่นหมองทิ้งมายองเขาเพื่อนมาเพื่อนแม่นหมองทิ้งมา
แค่นั้นหน่อยค่อย
นี
ยอง
เอาว่ามันมึง่มาบ่
มึงอยู่
สองตัวครับผม
แซ่บๆครับ
ไก่อ่อนๆครับไก่อ่อนๆ
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ไปมาวะ
ชิบหาย
แกงบ่บาทนี่
มาแล้วแลน
แล่นมาได้เบิ่ง
ไป
เป็นอิหยัง อันนั้นไผล่ะที่เฮ็ด
1 hour later. 1 hour later.
ครับข้างน้ำห้อนไปแล้วบาดนี้เดี๋ยวไก่มาจุ่มแล้วก็ลกขนเด้อ
ของที่ ดูมีมูลค่า
อหย่างวะ
ค่ะ
โอ้ยคนมีค่าตัวเนี่ย
เสียมึงจะเอาก่อนเลย มึงเสียก่อนนี้มึงอยู่ก่อนนั่น
อ๋อวันนี้ละนี่ละ
บอกกูจะก่อนนั่น
เอามึงถามกูเพื่อ
กูถามมึงซื้อกูจะสักการ ได้ยินแต่ว่ามันถ่วมจ้ะ
อันนี้ก็จุ่มห้อนครับมันจะได้ดกง่ายๆเนาะครับ
ของสะพานนั่นน่ะเด้ล่ะแม่ป่าบ่ทันได้ไปหาไก่เรื่อย
พอดกขนแล้วเขาก็สิไปคั่วนะครับถ้ามาใกล้ๆสิดกโซเบิ่ง
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดกขนนะครับผม นี่การซับคาที่ถูกต้องเด้อครับนี่ปื้ยพุ่นนะ พุ่นแล้วมีดต้องลงแรงให้ถูกต้องนะครับผมถ้าลงหนักไปข่าก็สิซ้ำได้บ่แซ่บ แม่นอยู่บ่ครับ
ถูกต้องแล้ว
ครับผมต้องลงมีดพอดีนะครับผมโอ้ยพุ่นนะการซับนะครับถ้าซับก็คุ้นๆนะครับผมเบ้อมีเขียงมีมีดพอซับทั้งหัวหอมซับทั้งต้นมันเบ้อพุ่นนะ มื้อนี้นะครับจะได้กินลาบไก่กับต้มไก่แบบแซ่บ
ใกล้ครับ
ยังครับนี่เปลี่ยนจากเมนูลาบไก่เป็นปิ้งไก่บ่ครับ
บ่ครับเฮามาอันนี้ครับเวลาที่เฮาลกขนแล้วมันขนหน่อยบ่เบิดนะครับเฮาก็สิเผาให้มันขนหน่อยเบิดครับ
โอ
ยามไปกิน้มันจังสิบ่มีขนครับ
โอ้ครับแบบนี้นี่เอง
A few moments later.
การแยกเครื่องในออกมานะครับท่านผู้ชมการสับไก่แบ่งส่วนไก่ครับการบั้งไก่
1 hour later.
เนี่ยสนุก
A few moments later.
ใส่ยังครับนี่
เกลือจ้า
A few moments later.
เอาลองซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อืมวันว่า
นี่
วันว่าใส่อีกใส่อีก
A few moments later.
พี่เนี่ยกินกับลาบนี่
เนี่ยกินกับลาบเลย
คนละฟ้าบ่
เราแย่งแย่งอีกบ่
แล้วแม่งตั้งแต่อันงาไม่ฮักเลย
อ้าย รสชาติยังติดปาก
A few moments later. A few moments later.
ลาบไก่ ต้มไก่
ลาบไก่นะครับก็เป็นเมนูทางภาคอีสานและภาคเหนือของประเทศไทยนะครับกับบ่มีเวลาที่กำหนดแน่นอนว่าลาบไก่นี่ มีมาตั้งแต่พ.ศ.ใดหรือว่ายุคสมัยใดนะครับแต่ว่าที่เป็นการนี่นำวัตถุดิบหลักก็คือเนื้อสัตว์นะครับก็คือเนื้อไก่นะครับมาทำการปรุงเป็นอาหารนะครับจากนั้นก็มาทำการกินเนี่ยครับแบบนี้เลยครับ
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง แจ๋ว เอาเบิ่งเอาเบิ่งเส้นเวียมเส้นเวียม
สดๆโกโก้
โกโก้เบิ่งโกโก้เบิ่ง
มานะครับ เราบังไฟครับบังไฟมันขวาน
มาครับก็อยากให้ พี่น้องทุกคนนะครับ ร่วมอนุรักษ์แล้วก็สืบสานไว้นะครับ วิธีการเฮ็ดลาบไก่แบบโบราณแบบนี้ คือจังผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวนี้นี่เฮาสิบ่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้สืบสานได้ซอยกันนะครับ เพื่อให้มันดำรงคงอยู่นะครับ ผมมาเฮากินข้าวกันครับมื้อหยังหลายจวดๆครับผม
นี่ครับ